เอาเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน พาชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบอำเภอเมืองยโสธร บรรยากาศแบบบ้านเฮา เอาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบ กุสุมยโสธร ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ บรรยากาศสบายสบายพี่น้อง บรรยากาศสบาย ลมหนาวกำลังมาดูแลสุขภาพด้วย อ้าวดูหน้าชัดๆวิญญาณตัวตน พาชมบรรยากาศ ท่ามกลางลมหนาว อากาศเย็นสบาย ท่ามกลางลมหนาว ที่วัดป่าหนองบัว ขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจ พระอาจารย์ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ผ่านการสร้างรายได้ บรรยากาศแบบสบายสบาย ที่วัดป่าหนองบัวที่สิบ บรรยากาศเย็นสบาย ลมหนาวแรง ลมหนาวมาแรงแถวภาคอีสาน หนาว แถวภาคใต้น้ำท่วม แถวใต้น้ำท่วมแถวอีสานหนาวสั่น บรรยากาศ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศสบายๆที่วัด เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ให้เพื่อนๆทุกท่าน ขอบพระคุณที่มาติด ให้กำลังใจพระอาจารย์ ขอให้มีโชคมีชัย มีอายุนะสุขภาละปฏิภาณสารสมบัติ เป็นของท่าน ทุกท่านทุกคน ถ่ายบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวให้ ชมบรรยากาศป่าธรรมชาติบ้านเฮา บรรยากาศสบายสบายที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ ชมบรรยากาศแบบบ้านเรา อากาศเย็น ดูแลสุขภาพทุกท่าน บรรยากาศลมหนาว ที่วัดป่าหนองบัวชมป่าไม้ป่าไม้สวย ป่าไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา ที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ กุดชุมยโสธร บรรยากาศแบบบ้านๆอ่ะ บนป่าที่วัดก็สวยเหมือนกัน บนภูเขาก็สวย ชมบรรยากาศสบายๆที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ ขอเป็นกำลังใจให้ ให้ทุกท่าน จงประสบผลสำเร็จ ขอให้มีโชคมีชัยเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณสารสมบัติจงเป็นของท่าน ทุกท่านทุกคนเถิด สาธุสาธุสาธุเจริญพร